วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ ใช้ตู้ตากนเนกประสงค์สองระบบนะครับ อันดับแรกนะครับ นำตัวล็อกฝาออกก่อนนะครับผมและเปิดฝาขึ้น อันดับที่2นะครับ นำตัวค้ำฝามาค้ำนะครับทั้งสองด้าน อันดับต่อมานะครับผม นำวัตถุดิบที่จะนำมาตากนะครับ วางไว้ในตะแกรงของเครื่องครับทั้งด้านล่างและด้านบนของเครื่องเลยครับผม อันดับต่อมานะครับเสียบปลั๊กเพื่อให้ไฟ ฆ่าเชื้อและพัดลมระบายอากาศทำงานนะครับผม และเปิดคัทเอาท์ขึ้นนะครับเพื่อให้พัดลมระบายอากาศทำงานนะครับผม อันดับต่อมานะครับเปิดสวิตช์ เพื่อให้หลอดไฟ ทำความร้อนทำงานนะครับผมทั้งด้านล่างและด้านบนครับ พอไฟให้ความร้อนทำงานแล้วนะครับ เราก็นำที่ค้ำฝาลงนะครับทั้งสองด้านและปิดฝาลงครับ และล็อกตัวล็อกฝาครับ ตู้ตากของเรานะครับจะทำงาน2ระบบนะครับโดยการใช้ไฟฟ้า และพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยการใช้ไฟฟ้าก็คือให้ความร้อนจากหลอดให้ความร้อนนะครับผม และคือจากพลังงานแสงอาทิตย์ครับก็คือการนำไปตากกลางแจ้งครับโดยไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับผม เมื่อเรานำไปตากกลางแจ้งนะครับและเปิดคัทเอาท์พัดลมระบายอากาศทิ้งไว้นะครับ เมื่อพลังงาน จากโซลาร์เซลล์นะครับเพียงพอพัดลมระบายอากาศจะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ ในการตากด้วยระบบแสงอาทิตย์นะครับ เวลาที่ใช้ ในการตากนะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละวันนะครับว่าวันไหนแดดจัดหรือวันไหน แดดไม่จัดนะครับผม ส่วนการตากด้วยระบบไฟฟ้าครับโดยการให้ความร้อนจากหลอดให้ความร้อนนะครับผม ใช้เวลาในการตาก 3-4 ชั่วโมงนะครับ ในการตากต่อรอบนะครับสามารถตากได้ 8-10 กิโลนะครับผม